ที่เห็นอยู่ตรงนี้ทุกคนนี่ก็คือประตูน้ำเขาบอกว่าที่ประตูน้ำเนี่ยมีทุกสิ่งทุกอย่าง ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วที่เนี่ยมีราคาส่งนะคะทุกคน สามตัวหนึ่งร้อยสามสิบ มีอีกเยอะค่ะ มีอีกเยอะเข้ามาดูเลย กว้างมากอยากจะเอาไปซ้ำเสื้อทีม อยากจะเอาไปสกรีนเสื้อแบบ
สิบสองปีค่ะ
สิบสอง ปีผ้าสวยเลยล่ะทุกคนอดใจไม่ไหวซะเนาะ
โอ้โหผมจะมีอยู่นะ
มีร้านนี้เหรอ เลขท้ายเบอร์โทรหนูด้วย งวดนี้บ่พลาดแล้วล่ะ เจ้าซื้อเลยสิบคูณสิบ
วาสนาพาไป
ที่เห็นอยู่ตรงนี้ทุกคนนี่ก็คือประตูน้ำเขาบอกว่าที่ประตูน้ำเนี่ยมีทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นราคาส่งเป็นค้าส่งนะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าแฟชั่น ชุดทำงาน gift shop แม้กระทั่งประดับยนต์ คือแม้กระทั่งวันนี้นะทุกคนเราเอารถมาล้างนี่เลยที่ร้านเจมแอนด์กิฟต์ล้างเสร็จเดี๋ยวเราจะไปเดินตลาดก่อน พอจอดไว้ล้างปุ๊บไปเดินตลาดแล้วกลับมาน่าจะได้พอดี ตลาดที่นี่นะคะ เปิดตั้งแต่ เก้าโมงจนถึง ห้าโมงเย็น ถ้าใครอยากจะเดินช้อปปิ้งนะ ต้องลองมาที่นี่ ราคาถูกและมีราคาส่ง อยากจะรู้แล้วใช่ไหม ถ้าอยากจะรู้แล้ว ไปดูกันค่ะ นี่นะทุกคนนี่ที่ร้านพี่นิรันดร์นะคะ ก็จะมีประดับยนต์ อันนี้ก็จะมีลูกค้านะคะ ที่เปิดมานานหรือยัง
แปดปีเก้าปีแล้วครับ
แปดปีเก้าปีไม่ต้องถามถึงความเป็นมืออาชีพเนาะแปดปีเก้าปีก็น่าจะพอสมควรแล้วแหละนะ ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
ใส่จอ Android ครับ
ใส่จอ Android ด้วย จอหลังล่ะคะ
จอหน้าครับ
จอหน้า ถ้ามีปัญหาเรื่องกล้องหลังมาทำที่นี่ได้ไหมคะพี่ สามารถมาทำที่นี่ได้หมดเลย มีอะไรบ้างคะ บริการที่นี่
มีฟิล์ม มีจอ Android ประดับยนต์ทุกอย่าง ที่นี่จบที่นี่ที่เดียวเลย ถ้าอยากลูกค้าอยากได้อะไรก็สอบถามได้นะครับ
อ่า
Facebook ก็จะเป็นนิรันดร์คาร์โปรเจกต์นะครับ
นิรันดร์คาโบเจก โอเค เดี๋ยว
Facebook
ไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ย คือมาเดินตลาดแล้วเอารถมาล้างด้วย แล้วเราก็จะมานะคะ ดูตลาดที่นี่ จริงๆแล้วอ่ะมาเดินผ่านๆ แต่ไม่เคยมาจริงจังสักที แต่วันเนี้ยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนอ่ะ ไปจริงจังแล้ว แล้วมันจะมีช่วงหนึ่งของวาสนานำโชค วันนี้ที่ตลาดนี้ สิบ นัมเบอร์เหมือนกัน จะมีใครบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะทุกคน ไป ที่เนี่ยกว้างและใหญ่มากนะ นี่ ดู ตัวละร้อย ชุดแสก คือเอาไปใส่แบบเล่นๆ เอาไปใส่แบบลำลอง อะ ตรงนี้ ตัวละร้อยห้าสิบบาท แล้วที่เนี่ยมีราคาส่งนะคะทุกคน สามตัวร้อยสามสิบ นี่ก็จะเป็นร้านขายส่งนะทุกคน เป็นเสื้อผ้าส่งแฟชั่น พี่ตัดเย็บเองเลยใช่ไหมคะ นี่ตัดเย็บเองเลยเห็นไหมคะ ผ้าเนี่ยจะเยอะมาก ถ้าใครสนใจนะ อยากจะได้ผ้าหรือได้ได้ราคาขายส่งนะคะ จะต้องมาที่ประตูน้ำนี่แหละ เป็นเสื้อผ้าแฟชั่นคือเยอะมาก เป็นผ้าที่ไม่ร้อน ราคาถูกมากทุกคน แล้วมีราคาส่งนะ สามตัวขึ้นไปราคาส่ง ราคาหนึ่งตัวก็คือเป็นราคาขายปลีก แต่ขายปลีกอ่ะตัวละร้อย ร้อยห้าสิบ สองร้อย มีหมดทุกราคาเลย มีทุกเรทนะคะ ช่วงนี้ก็จะคึกคัก มีอีกเยอะค่ะ มีอีกเยอะ เข้ามาดูเลย กระเป๋า เฮ้ยพี่ กระเป๋าสองร้อยห้าสิบ เห็นไหม ตอนนี้มันจะถึงเวลาที่ใกล้จะปิดแล้วทุกคน เพราะว่าเขาเปิดนะ เก้าโมงจนถึงห้าโมงเย็น อันนี้คือเป็นผ้าสิ้นผ้าไหมชุดทำงาน ผ้าสิ้นผ้าไหมชุดทำงานคือแบบสวยมาก นี่แล้วมีนะ ราคาส่งนะคะ นี่นี่ผ้าถุงทำงานจะเป็นตัวแบบพอดี ใครที่มองหานะ ใครที่มองหาสามารถสั่งได้เลย อันนี้จะเป็นโซนแล้วก็ไม่ร้อนสามารถเดินได้ตลอด อันนี้จะเป็นเสื้อผ้าโทนสีขาวสำหรับไปงานมงคลหรือว่าไปปฏิบัติธรรมหรือว่าต้องการอยากจะใส่ตรีมสีขาวนะ จะมีแบบเป็นเสื้อลูกไม้เออเสื้อตัวนี้น่ารักนะ งดให้ลองนะคะ เพราะว่าเป็นสีขาวเนาะมันอาจจะเลอะหรือเปื้อนได้ เสื้อยืด นี่เลย free size มีทุกไซส์กว้างมาก อยากจะเอาไปซ้ำเสื้อทีม อยากจะเอาไปสกรีนเสื้อแบบเสื้องานเสื้อแก๊งมาที่ประตูน้ำอ่านอกจากเสื้อผ้าค่ะทุกคนยังมีของเล่นมีอ c เซสซอรี่นี่ราคาส่งนะคะ สามารถเลือกได้เลยขออนุญาตนะคะ พี่ใจอยู่มานานหรือยังคะที่ประตูน้ำเป็นยังไงบ้างคะ
สิบสอง ปีค่ะ
สิบสองปี ทุกคนมีอะไรบ้างคะอยู่ในภายในร้านที่พี่ใจขาย
ก็จะมีเครื่องแต่งผม gift shop อ่า เล็บ มีทุกอย่างอุปกรณ์กับ gift shop ได้หมดเลย
พี่ใจพาไปดูด้วยดีกว่าว่าในร้านตัวเองเนี่ยมีอะไรบ้างไปค่ะทุกคนนี่ถ้ามาที่ร้านนี้นะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะได้ ได้ค่ะ
คือ
จ้ะ
ได้ทุกเทศกาลเลย
ได้ทุกเทศกาลค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอ c เซสซอรี่ทำผม
ใช่ ได้ค่ะ
สร้อย เครื่องประดับ
ได้
นะคะอ่าตรงนี้
ค่ะตั้งแต่เริ่มนี้เลยนะคะ แบบนี้
แพงไหมคะพี่ใจ
ยี่สิบ บาท
ต่ออันต่อชิ้น
ใช่ ชิ้นละ ยี่สิบ บาท ราคาปลีกนะคะ
อืม
ราคาส่งก็อีกอย่างหนึ่ง อีกราคาหนึ่ง
ราคาส่งก็อีกราคาหนึ่ง
ค่ะ คือ
ก็จะแบบว่าคือถูกกว่านี้อะทุกคน
เยอะค่ะ ถูกกว่านี้เยอะเลยค่ะ
โอเค
ราคาส่ง
อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน อันนี้กำลังมาเลือกนะคะ
จ้ะจ้ะ
มาเลือกดู accessory จะน่าจะเป็นแม่ค้าที่เอาไปขายใช่ไหมคะพี่ใจ
ใช่
นู้นเลยมีกระทั่งอะไรนะ เขาเรียกว่าเป็นสร้อยมุกนะคะ แล้วก็จะมี accessory เป็นโบของนักเรียนโบเครื่องประดับ
ของปีใหม่
นอกจากจะเป็น gift shop หูของพี่ใจเยอะมากเลยนะทุกคนนี่ยาวไปเลย ที่นี่นะคะอยากจะบอกว่าคือเป็นตลาดที่กว้างใหญ่มากแล้วมีของเยอะมาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นค้าส่ง อยากจะบอกว่าใครที่มาที่ขอนแก่นแล้วอยากจะได้เสื้อผ้าถูกๆ อยากจะได้ accessory ถูกๆนะคะ จะต้องห้ามพลาดเลยที่จะมาช็อปที่นี่ ยิ่งเฉพาะนะ คนที่มาแบบครอบครัวใหญ่นะ อยากจะมาเดินแบบเดินในที่ร่มๆ ไม่ต้องร้อนแล้วเปิดนะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงจนถึง ห้าโมงเย็นต้องที่ตลาดประตูน้ำขอนแก่นนะ ไม่ต้องเดินทางไปไกลถึงกรุงเทพค่ะ ใครที่มาเที่ยวขอนแก่น พอเดินจากประตูน้ำขอนแก่นเสร็จปั๊บ เราไปอีกนิดนึง เราก็จะเจอเจอตลาดอูฟู แล้วตอนเย็นๆดึกๆ เราก็ไปต่อด้วยตลาดต้นตาลนะคะ เดี๋ยวรายการของวาสนาพาไปจะพาไปค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่ใจก่อนนะคะ
ค่ะดี
ขอบคุณค่ะ อ่ะ อันนี้เป็นกางเกงนะคะ โอ้โห ถูกมากเลยนะ ร้อยเก้าเก้า ไม่อยากจะเล่นกิจกรรมแล้วอะ อยากจะพาทุกคนมา ใครที่เห็นคลิปนี้ต้องอดใจไม่ไหวแน่ๆเลย ดูสิ ยาวสุดลูกหูลูกตา แล้วเป็นผ้าที่แบบเป็นลายเพ้นท์นะคะ มีทั้งค้าปลีกแล้วก็ค้าส่ง เป็นเสื้อผ้าสตรีนะคะ ติดต่อมาได้เลย เฮ้ย ชุดแสก เดี๋ยวเรามาถามดูว่าชุดแสกราคาเท่าไหร่คะพี่แอนแอน เชิญค่ะ <laughs> พี่แอนแอน ชุดนี้เท่าไหร่คะ
ร้อยเก้าเก้าค่ะ
ร้อยเก้าสิบเก้าทุกคน
มากค่ะ
ในตอตอยังไม่ถูกขนาดนี้เลยอะ สองร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ไม่ได้บูบี้นะ แต่คือมันสวยมากเลยดูสิ ร้อยเก้าเก้า พี่แอนแอนคะ มีราคาส่งไหมคะ
มีค่ะ
ส่งยังไงคะพี่แอนแอน
ตัวละ ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
สามตัวขึ้นไป
ใช่ค่ะ
ตัวละร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
อันนี้สีดำนะ แต่ตัวนี้จะเป็นแนวผ้าแบบ ผ้าสวยเลยล่ะทุกคน อดใจไม่ไหวซะเนาะ ขอตำไปก่อนได้ไหม ยังไม่รู้หรอกใส่ได้ไม่ได้ จัดไปก่อนเลย
สีดำ
ไหนคะพี่ สีเขียวใช่ไหม ทุกคนชีวิตหนูจะผูกแต่กับสีเขียวมิ้นท์เหรอคะ กระเป๋าก็เขียว เสื้อก็เขียว รองเท้าก็เขียว จะเขียวไปหมดนะคะเนี่ย <laughs> โอเค อันนี้จะเป็นไซส์ free size ถ้าไซส์ M นี่คือค่อนข้างที่จะแบบรัดนิดนึง รัดนิดนึง เป็นสีเขียวมิ้นท์หนูขอสีดำ ร้อยเก้าสิบได้ไหมคะ พี่แอนแอนให้ด้วย ร้อยเก้าสิบบาท ไปค่ะทุกคน เอา ร้อยเก้าสิบบาท ได้ไปอีกแล้วค่ะ เสื้อผ้าเห็นไหม หนูไม่รู้นะว่าพี่เขาชื่ออะไร แต่ร้านพี่เขาชื่อแอนแอน
ค่ะพี่แอน
พี่แอน <laughs> พี่แอนก็เลยเรียกแอนแอนนะคะ โอเคค่ะ เอาตัวนี้ ร้อยห้าสิบบาท เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนนะคะ วันนี้เราจะหมดไปเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะ <laughs> ได้กี่ชุด ไป เดี๋ยวเราขอบคุณพี่แอนมากนะคะ นี่พี่แอนก็จะ ค่ะ พี่แอนก็จะปิดร้านแล้ว เดี๋ยวเราจะไปต่อลุย ก็จะเริ่มปิดกันบ้างแล้ว <laughs> ลึกมากทุกคน มันกว้างใหญ่ไพศาลมาก นี่โซนนี้เราชอบมาเดิน เพราะว่าจะเป็นโซนชุดทำงานนะคะ แล้วก็จะมีแบบกางเกงทำงานด้วย ผ้าซิ่นไม่แพงนะคะ เป็นผ้าไหมมัดหมี่ เป็นชุด โห ชุดไหม อันนี้ก็เป็นเสื้อแบบเสื้อปักลาย ดูดิ เต็มไปหมดเลย อันนี้มีชุดน้องเด็กด้วย แล้วก็มีชุด นี่น่าจะเป็นขายส่ง รองเท้าคู่ละหกสิบเก้าบาท สองคู่ร้อยยี่สิบ โอ้ ตรงนี้เย็นมาก สุดลูกหูลูกตา เสื้อโปโลที่นี่ก็มี เดี๋ยวถ้าจะทำเสื้อบริษัทเราก็คงมาที่นี่นะคะ อำนาจเสื้อโปโลประตูน้ำ อันนี้น่าจะเป็นราคาส่ง แล้วก็จะมีหลายๆไซส์ อ่ะ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ฝั่งกันนู้น อาจจะถือของพลุงพลังนะจ๊ะ เพราะเรามาตลาดเราก็ต้องช็อปปะ อ่ะ ชุดกีฬา ชุดกีฬาจะเป็นน้องๆหนูๆ ใครอยากจะแบบว่าทำสปอนเซอร์ก็มาได้เลย ตอนนี้ตลาดก็เริ่มเก็บแล้ว อันนี้ยังไม่ได้ไปตึกสามเลยนะมันกว้างมาก แต่ แต่ชอบตรงไหนรู้ป่ะ อันนี้ชอบตรงไหน ไม่ร้อน เนาะ เราคิดว่าน่าจะเป็นคนที่สามารถร่วมเล่นกิจกรรมกับเราได้ นี่ เดี๋ยวเราจะให้ลองจับรางวัลนะคะ แต่ว่าก่อนที่จับรางวัล เดี๋ยวให้พี่ใจเนี่ยรู้จักร้านเราก่อน ร้าน Nutty Shop นะคะ เดี๋ยวเปิดเพจของพี่ เปิดเพจให้พี่ใจกดติดตามไว้ เผื่อตัวเองโชคดีก็จะได้ไปรับรางวัลเลย อ่ะ เท่านี้พี่ใจจับเลยค่ะ เดี๋ยวเรามารุ้นกันนะคะว่าวันที่
ค่ะ
สิบหก เดือน สิบ นี้พี่ใจจะได้หมายเลขอะไร ลุ้นเลยค่ะ เจ้าแรก ที่นี่อาจจะนานหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าตลาดเนี่ยกว้างและใหญ่มาก แล้วเนี้ยเป็นแค่โซนเข้ามาเองนะ หมายเลขที่ได้นะคะ คือหมายเลขแทมแทมหมูเลขสวยมากเลยนะคะ สามเก้า ค่ะ เดี๋ยวจะขอให้พี่ใจนะคะ เขียนชื่อแล้วก็เบอร์โทรไว้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปต่อค่ะทุกคน
ค่ะ
เราอยู่ที่ร้านพี่คิงบิ๊กไซส์นะคะ วันนี้เราได้เสื้อทั้งหมด สาม ตัวอุดหนุนพี่คิงไปนะคะ แล้วก็พี่คิงเนี่ย กดไลค์กดแชร์เพจเราด้วย ได้สิทธิ์จับรางวัลเรียวมี ซี สามห้า เหมือนกันนะคะ อ่า ไหนๆก็ลงมาแล้ว เดี๋ยวพี่คิงดูซิว่าเป็นหมายเลขอะยังค่ะ นี่ ว้าว เลขตองห้าค่ะทุกคน งวดนี้ละ ฮ่าฮ่า จะได้โทรศัพท์ฟรี เดี๋ยวจะขอชื่อร้านพี่คิงหน่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอเบอร์โทรนะคะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้เราก็อุดหนุนพี่คิงไปสามตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปให้ดูนะ ยังไงนะ ใครที่หาเสื้อ big size มีอยู่ที่ตลาดประตูน้ำค้าส่ง อ่ะ เดี๋ยวพี่คิง พี่คิง พี่คิงมีราคาส่งไหม
มี
ยังไงคะพี่คิงแบบนี้
ก็
อันนี้สอง
สองเอ็กซ์ แอล ก็อยู่ที่ ร้อยแปดสิบ บาท
ร้อยแปดสิบบาท
ครับ
ค่ะ
ถ้าเอาเยอะกว่านั้นก็คุยกันอีกทีหนึ่ง
คุยอีกทีนึงแล้วมีทั้งกางเกง
<chuckles> ครับผม กางเกงทุกอย่างที่เป็นไซซ์ ไซซ์ใหญ่ big size
ไซส์ใหญ่ big size หายากมากเลยนะของผู้ชาย
ของผู้ชาย ทั้งเสื้อทั้งกางเกงขาสั้นขายาว เสื้อยืด เสื้อเชิ้ต วินเทจ แฟชั่นมีหมด
โอ้มีหมดนะคะอย่าลืมนะ
ครับ ที่เป็นไซซ์ใหญ่ เกงสแล็กชุดทำงานก็มีหมด
ค่ะ มีหมดสำหรับคนไซส์ใหญ่นะคะ
ครับ
ที่นี่เลยค่ะ
<chuckles>
อาคารหนึ่ง อาคารหนึ่ง
อาคาร หนึ่ง ครับ
อาคารหนึ่งค่ะ โอเค ได้หมายเลขอะไร เดี๋ยวเรามารุ้นกันนะคะ แชมแชมเดี๋ยวมาดูกันค่ะ หมายเลขที่ได้คือ เลขสวยมากนะคะ สาม เดี๋ยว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 เห็นไหม สามสองค่ะ
รู้สึกว่าผมจะมีอยู่นะ
มีร้านนี้เหรอ
ร้านนี้แหละมั้งเดี๋ยวผมดูก่อนที่อยู่แถวไหน
กังสดาน ชึบ
จะรับตอนนี้เลยไหม
เอาจับ จับเลยค่ะ
เออ
แชร์ก่อน
แชร์แล้วเอาไป
เป็นหมายเลขธรรมดานี่แหละ เดี๋ยวพี่เขียนชื่อลงไปพร้อมกับเบอร์โทร มา หมายเลขอะไรอะมาดู
ดูมันมีอะไรบ้างเปล่า
เลขที่ได้สามแปด โอ้โห ตลาดนี้มีแต่สามนะ สามแปดค่ะ พี่เขียนชื่อพี่เลยค่ะ
ติดต่อผมมาเลยนะวันที่สิบหกพี่ต้องติดต่อผมมาเลยนะ
ใช่ สิบหก พร้อมกับประดับยนต์ฟรี
เออของผมต่างหากใส่ไว้กระเป๋าเสื้อไว้
เสียง มันแล้วแต่ดวงนะคะทุกคน
เออ
รอบวันที่สิบหก คันเจ้าถึงไว้เลขนี้เจ้าก็ถึงเลข อ่ะ ศูนย์ห้า เขียนเลยค่ะ กาสิบ่ให้ไผเลย
ไม่มีอ่ะ
ร้านนี้สามเบอร์แล้วทุกคน พี่แชร์ เดี๋ยวพี่ พี่จับหมายเลขก่อน พี่ได้หมายเลขอะไร เดี๋ยวค่อยเขียน จับมาเลย ลุ้นกันนะคะว่าพี่เขาจะเป็นผู้โชคดีหรือเปล่า อุ้ยมันยากมากเลยนะ ไหนมีคนเอาหรือยัง ได้เลขเจ็ดสาม สามสอง สามศูนย์ เออ มีพี่ พี่ไม่ได้ อันนั้นสามแปด อันนี้ อันนี้ อันนี้เจ็ดสาม สามสอง ออกไปแล้ว สามสาม ออกไปแล้ว นี่มีคนเดียวที่ได้ศูนย์ห้า เลขท้ายเบอร์โทรหนูด้วย งวดนี้บ่พลาดแล้วล่ะ เจ้าซื้อเลย สิบคูณสิบ
เอาเก้าห้าคือมีแต่เลข
เก้าห้า ได้ค่ะ เบอร์โทรเราแชร์ให้เราเลยค่ะ มานี่ น้องน้องจับโทรศัพท์หมดเลย คุณแม่ ได้กี่เบอร์แล้วลูกหก เหลือสี่เบอร์พอดีเลย หนูมีเฟซกันไหมคะ อ่ะ พี่จับหมายเลขอีหยัง หมายเลขที่ได้คือ แปดศูนย์ แปดศูนย์นะคะ พี่เขียนแปดศูนย์ได้เลยค่ะ ว้าว ไม่มีซ้ำเลยค่ะทุกคน หนึ่งหกค่ะ หนึ่งหก เดี๋ยวเขียนซื้อ ไหนลูกแชร์ยัง จับ มาจับก่อนป้าดครอบครัวนี่คือได้หลายเบอร์แท้ เก้าสิบหก เก้าหกนะคะ เลขสามอีกแล้วทุกคน สามเจ็ดบางหันได้เจ็ดสาม อันนี้ได้สามเจ็ด เบิ่งเด้อตัวนี้
แล้วก็แช่บ่จ้ะ
ครบแล้วค่ะ ช่วงวาสนาให้โชค มาจากที่ไหนลูก มาจากที่ไหนคะ มาจากที่ไหนคะ
หนึ่ง
ลำพอง
หก
มาทำอะไรลูก
หนึ่ง
งานบอลลูน
ลน
มาฮะ
นน
ดาราหน่อย <laughs> ขอบคุณมากนะคะ นี่คือน้องน่ารักมากเลย เดี๋ยวเราจะรุ้นนะคะ ยิ่งไปตลาดยิ่งเยอะก็ยิ่งสนุกนะคะ ใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะ ทุกคนอย่าลืมติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลากันไปจริงๆแล้วค่ะ ไปจ่ายตังค่าล้างรถก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย